สวัสดีครับร้าน Ebiclub นะครับ วันนี้จะพามาดูปลาตัวใหม่ครับ นี่เลยนะครับ ปลาตัวนี้นะครับ panda loach นะครับ หรือว่าหรือบางคนเรียก zebra shark นะครับ เพราะว่าเขาจะเหมือนลูกปลาฉลามตัวเล็กๆ ลายเป็นขาวดำ ผมขอตั้งฉายาใหม่ให้เขาว่าน้องหลินฮุ่ยครับ ปลาตัวนี้นะครับ ผมเห็นครั้งแรกตอนที่ผมไปฮ่องกงเมื่อประมาณสักเอ่อหกเจ็ดปีที่แล้ว ปลาตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาเลี้ยงอยู่ในตู้กุ้งกันเลยนะครับ เพราะว่าปลาตัวนี้จะช่วยกินตะไคร่ข้างตู้นะครับ เดี๋ยวลองเทียบให้ดูว่าถ้ากินตะไคร่ตู้ที่มีเขาอยู่ตะไคร่ green wall ตะไคร่ green wall จะเหลือน้อยลง แต่ไม่ถึงขั้นหายไปนะเขาจะมีการกินตะไคร่ที่ ค่อนข้างดี แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กินสุดเหมือนพวกซักเกอร์ อ่าแล้วลองดูตู้ที่ไม่มีนะครับ ตู้ที่ไม่มีจะเห็นเลยว่ามันต่างกันพอสมควรเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ด้วยความน่ารัก active ของเขาแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นที่เห็นก็ยังรู้สึกแปลกใจครับว่าปลาอะไรทำไมเหมือน เหมือนกุ้ง Red Bee เลยเหมือนกุ้ง Black Bee ขาวสลับดำครับ แต่เมื่อแบบประมาณสักตอนที่ผมเห็นนั้นห้าหกปีนั้นก่อนโควิดนะครับ ตัวหนึ่งจะตกอยู่ที่ประมาณพันครับ เพราะว่าเป็นปลาหายากของจีน ปลาตัวนี้มาจากประเทศจีนนะครับ ถ้าชื่อไทยเรียกง่ายๆ ก็จะเรียกคอแพนด้า อ่าแต่เขาจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งตอนเด็กๆเขาจะเป็นลายขาวดำสลับอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลายตอนเขาเด็ก แต่เมื่อเขาโตขึ้นลายเขาจะค่อยๆเปลี่ยนเขาจะค่อยๆกลายร่างนะครับเขาก็ยังมีความน่ารักอยู่ แต่ว่าเอ่อ ความความน่ารักเขาก็จะเปลี่ยนเหมือนต้องพรางตัวเพื่อเพื่อให้รอดกับกับ สิ่งที่อยู่ในแม่น้ำของเขานะครับ ก็คือเราจะสามารถเลี้ยงเขาให้เป็นลายขาวดำอย่างนี้ได้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี พอเขาโตขึ้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ เท่ากับเราได้เลี้ยงปลาสองชนิดเลยนะครับ ในในตัวเดียว เราได้เลี้ยงปลาสองแบบ คือแบบหนึ่งแบบน่ารัก แล้วก็อันนี้คือปลาปกติของเขา ซึ่งก็ยังน่ารักอยู่ช่วยกินตะไคร่ดีขึ้นด้วย นะครับ จะดูเห็นได้ว่านี่ตัวอันนี้คือตัวที่โตเริ่มจะเต็มที่แล้ว แต่เขาเป็นปลาขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวแบบนี้คือแบบที่ลายที่น่ารักนี่นะครับ จะน่ารักเป็นปลาที่น่ารักมาก ปัญหาคือในการขนส่งเขาเนี่ยครับมาจากจีนเนี่ยเขาจะเป็นปลาที่ ผอมค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นก็คือทุกครั้งที่ได้เขามาเนี่ย ก็จะค่อนข้างไม่สมบูรณ์ผอมแล้วก็เลี้ยงไปสักพักหนึ่งก็จะไม่รอด นานๆจะได้ล็อตที่แบบว่าสภาพแข็งแรงแบบนี้นะครับ เมื่อเขาแข็งแรงเนี่ย การกินอาหารของเขาเนี่ยเขากินอาหารได้หลากหลายมากเลยนะครับเขากินอาหารแบบจะเป็นพวกอาร์ทิเมียหนอนแดงเขาก็กินตะไคร่เขากินนะครับ แต่อาหารเม็ดผมจะให้ให้ดูนะครับ ตัวอาหารเม็ดเนี่ยผมจะแนะนำตัวนี้เลย ของฮิคารินะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเวลาเราให้ซักเกอร์หรือว่าปลากินพืชนะครับ เป็นเม็ด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาให้แล้วจะเป็นยังไง เขาจะมีความน่ารักสดใส อ่า นี่นะครับ อาหารไม่จม เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง พอเขารู้ว่ามีอาหารปุ๊บ เขาก็จะมากันเลยครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครที่ชอบกลุ่มปลาค้อ ปลานะ ปลาแม่น้ำ เลี้ยงกับปลาบู่ได้ เลี้ยงกับปลาค้อที่ไม่ดุมากได้นะครับ แต่ว่าปัจจัยหนึ่งของเขาคือเขามาจากจีน เพราะฉะนั้นเรื่องความเย็น เขาจะไม่ค่อย เขาจะทนความเย็นมากไม่ค่อย ความร้อนมากไม่ค่อยได้ ไม่ใช่ความเย็นนะครับ ความร้อน เขาจะชอบความเย็น แล้วก็ เอิ่ม ถ้าอุณหภูมิที่ดีคือไม่ควรเกิน สามสิบ องศา แต่เขาสามารถอยู่ได้เย็นจนถึงแบบน่าจะต่ำกว่า ยี่สิบห้า อยู่ในช่วงไม่เกิน ยี่สิบ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ตัวนี้ อ่า เขาเริ่มมากินกันแล้วดูนะครับ เขาก็จะเลี้ยง ก็จะเหมือนซักเกอร์นะครับ เหมือนเราเวลาเลี้ยงซักเกอร์เลี้ยงออโต้ อัตราการกินตะไคร่ของเขาอาจจะมากกว่าออโต้นิดนึง แต่ไม่เท่าซักเกอร์ครับ แต่ความน่ารักเนี่ยชนะขาดเลย ชนะขาดลอย นี่นะครับ อาหารตัวนี้นะครับ จีเวเฟอร์ น้องชอบมากๆเนี่ยดูครับ โปรดปราน แล้วก็เวลาเลี้ยงยิ่งเลี้ยงเยอะก็ยิ่งน่ารัก แล้วก็เรื่องคุณภาพน้ำไม่มีปัญหาเลยนะครับ น้ำประปากรองบ้านเราสามารถเลี้ยงได้เลย ถ้าถามเรื่องว่าการเลี้ยงกับกุ้งเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ถ้าเลี้ยงกับกุ้งที่เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องลูกเขามากก็โอเคนะครับ แต่ยังไงปลาทุกชนิดเขาก็จะพยายามกินลูกกุ้งอยู่แล้ว แต่สำหรับกุ้งตัวใหญ่เนี่ยไม่มีปัญหาเลย อ่า นี่มากินกันแล้วครับ ลูกปลาฉลามจริงๆแล้วเนี่ยครับ สำหรับปลาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ว่าถ้าอยากจะเลี้ยงเขาต้องทำยังไงบ้างนะครับ ปัจจัยอย่างแรกคือเขาชอบออกซิเจนเยอะนะครับ ควรจะเป็นตู้ที่มีออกซิเจนเยอะ หรือว่าถ้าเป็นตู้ไม้น้ำควรจะเป็นตู้ไม้น้ำที่พร้อมสมบูรณ์ มีต้นไม้ที่สามารถสังเคราะห์แสงสร้างออกซิเจนให้ได้แล้วนะครับ อุณหภูมิไม่ควรเกิน สามสิบ นะครับ ดีที่สุดคือประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็อาหารเนี่ยกินได้หลากหลายมาก ทั้งอาร์ทิเมียไรหรือเรียกเรียกว่าไรทะเลนะครับหนอนแดง แต่ไม่ค่อยแนะนำพวกไรจืดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาหารเม็ดนี่กลุ่มที่เป็นพืชเขาจะชอบมาก โดยเฉพาะ แอล จี Wafer นี่ครับ ชอบมากที่สุดเลย เลี้ยงได้เลย เลี้ยงได้ตลอดเขาชอบกิน ส่วนเรื่องขนาดเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราเลี้ยงเขาในระบบปิดแบบนี้ เราซื้อไซส์ไหนไปเขาจะค่อนข้างอยู่ไซส์นั้นนานพอสมควรนะครับ ยกเว้นว่าเราให้อาหารเยอะจริงๆ เราสามารถเลี้ยงเขาเป็น tank mate แล้วเลี้ยงแบบจริงจังได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าเขาจะมีความน่ารักได้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ พอเขาโตขึ้น ก็ยังมีความน่ารักอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่น่ารักเท่าเดิม แต่ก็ยังมีคนที่เลี้ยงปลาค้อเขาก็สะสมไว้นะครับ เพราะว่าการที่จะได้ปลาสมบูรณ์แข็งแรงขนาดนี้มันไม่ มันไม่ง่ายเลยครับที่จะได้มา เพราะฉะนั้นคือใครที่ชอบผมแนะนำให้เก็บเลยนะครับ วันนี้ก็ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอลาไปกับปลาตัว panda loach หรือค้อแพนด้าหรือหรือ zebra shark ก็ได้ครับ ยังไงถ้าชอบก็ติดฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube อี บี ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ว่าปลาตัวหน้ามีไงบ้างครับ